ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังช่วงนี้จะชวนคุยเรื่องเบื้องหลังการจัดการต้อนรับเจ้าชายซาอุค่ะหรือเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิส อาลซาอุด หรือมูฮัมหมัดบินซาแมน MBS นะคะที่เป็น พระนามย่อที่ส่วนใหญ่ จะ ใช้ว่า MBS กันนะคะมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียและนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะซึ่ง ทาง WRS Group นี่นะคะได้มีส่วนในการต้อนรับครั้งนี้วันนี้เราได้เรียนเชิญคุณจักรพันธ์ รัตนเพชร CEO ของ WRS Group มาพูดคุยในรายการตอนนี้อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณจักรพันธ์คะคุณเก่งคะ
สวัสดีครับคุณแอดครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านครับผม
สวัสดีค่ะ แหมต้องถามกันแบบนักเลงนิดนึงว่า
ครับ
WRS Group นี่เป็นใครนะที่ ถึงได้รับการไว้วางใจจากเจ้าชายซาอุซึ่งถือว่าโอ้โหเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกแล้วก็เป็นอัครมหาเศรษฐีนะคะอะไรอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงถึงที่มาของWRS Group ค่ะว่าเป็นใครยังไงทำธุรกิจเป็นแบบไหนยังไงคะ ค่ะ
ได้เลยครับ ยินดีครับผมก็ WRS Group หรือว่าจริงๆ แล้วชื่อเต็มของเราเนี่ยคือ World Reward Solution นะครับ ตัวบริษัทเองเนี่ย WRS เนี่ยเราเป็นผู้ดูแลนะครับกลุ่มมหาเศรษฐีทั้งที่เป็นรูปแบบขององค์กรแล้วก็บุคคลนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโอกาสได้ดูแลแล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังให้กับหลายๆธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคาร กลุ่มประกันบัตรเครดิต หรือว่าพวก Luxury Property ทั้งหลายนะครับ ก็บริษัทเหล่านี้ก็มาจ้างให้เราเนี่ยดูแลลูกค้า VIP ของเขานะครับ หรือจะเป็นลูกค้าบุคคลที่ต้องการไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง หรือว่าต้องการอะไรที่เขาเองอาจจะจัดหาด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ เขาก็มาจ้างทีมของ WRS นะครับในการจัดหาแล้วก็ให้บริการนะครับในทุกรูปแบบครับผม
โอ้ค่ะเรียกว่าอะไรอะไรก็ตามในโลกใบนี้นี่คือ ถ้าไม่เหนือไม่เหนือบากกว่าแรงสามารถที่จะทำได้หมดเลยนะคะ <laughs> สำหรับ
ใช่เลยครับ <laughs> ครับ
WRS นะคะ ค่ะค่ะนะคะทีนี้แม้ที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยากจะทราบกันเหลือเกินนะคะว่า คือในช่วงที่ทางเจ้าชาย เราใช้ว่า MBS กันนะคะ
ครับได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะท่านเสด็จนะมาร่วม ประชุม APEC ซึ่งเป็นแขกของรัฐบาลไทยนะคะช่วงนั้นดูแล อะไรบ้างคะหรือว่าดูแลตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าด้วยใช่ไหมคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ก็จริงๆแล้วใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราดูแลตั้งแต่ pre-arrival แล้วก็ช่วงที่มาถึงแล้วก็หลังจากท่านเสด็จกลับนะครับก็คือตั้งแต่ก่อนช่วงระหว่างที่อยู่แล้วก็หลังจากเสด็จไปแล้วดังนั้นเนี่ยภารกิจมากมายที่ทางทีมงานเนี่ยต้องดูแลนะครับโดยภารกิจหลักที่ได้รับมอบหมายนั่นก็คือการจัดขบวนรถครับซึ่งขบวนรถเนี่ยมีมากกว่า200คันที่ต้องดูแล
อืม 200คันเลยเหรอ
ตั้งแต่ ใช่ครับ200 คันเลยทีเดียวซึ่งจะแบ่งเป็นรถ
โอ้
Mercedes-Benz เนี่ยที่เป็น S-Class แล้วก็ E-Class เนี่ยมากกว่า 60 คัน นะครับแล้วก็จะเป็นรถหรูพวกประเภทรถ
อืม
Alphard นะครับรถตู้ VIP
อืม
เนี่ยมากกว่า 100 คันนะครับและมากไปกว่านั้นก็จะมีรถที่จะเป็นรถPorsche
ค่ะ
Cayenne นะครับเป็นซุปเปอร์คาร์ด้วยนะครับสำหรับองครักษ์ที่จะต้องคอยอารักขาความปลอดภัยนะครับยังไม่รวมไปถึงขบวนติดตามต่างๆแล้วก็รถบรรทุกที่ขนสัมภาระอีกมากมายนะครับ
อืม
ก็รวมแล้วเนี่ยทั้งขบวนเนี่ยน่าจะประมาณสักเกือบ300คันด้วยกันนะครับถ้าเกิดรวมรถขนของด้วย นี่คือสิ่งที่เป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่ทาง WRS Group เนี่ยมีโอกาสได้รับใช้แล้วก็ดูแลทางท่าน MBS ครับผม
โอ้โหใช้รถถึงเกือบ 300คันเลยแล้วไปจัดหารถ
<laughs> ครับ
มาจากไหนยังไงคะมันมากมายขนาดต้องเป็นรถป้ายแดงด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าเป็นรถกลุ่มรถหรูเนี่ยเรียกว่าเราได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีครับจาก
ค่ะ
Mercedes-Benz Thailand นะครับทาง Benz เองเนี่ยเขาก็ประสานงานให้กับเราในการที่จะติดต่อไปยัง dealer Benz ทั่วประเทศดังนั้นรถ
อ่าฮะ
Benz 60 คันที่เราได้มาเนี่ยเป็นป้ายแดงทั้งหมดนะครับเป็นรถเรียกว่าเป็น demo car ซึ่ง
ค่ะ
เป็นรถใหม่นะครับก็เรียกว่าแกะกล่องกันเลยทีเดียวแล้วเราก็สไลด์รถเนี่ยมาจากทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหาดใหญ่เชียงรายอุดรขอนแก่นนะครับเพราะว่ารถในกรุงเทพเองเนี่ยเรามีไม่เพียงพอดังนั้นเนี่ยเราเลยรวบรวมรถ
อืม
มากมายมหาศาลเลยครับจากทั่วทั้งประเทศสำหรับตัว Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็ส่วนรถตู้
อ่าฮะ
Alphard เองเนี่ยก็เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดเหมือนกันที่เรารวบรวมขบวนที่เรียกว่าใหญ่และเยอะที่สุดเท่าที่เราเคยจัดขบวนมา
อืมนี่ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดของทางบริษัทเลยหรือเปล่าคะ
เรียกว่าทั้งเป็นงานใหญ่ที่สุดของบริษัทและเป็นงานใหญ่ที่สุดในชีวิตผมเลยทีเดียวที่ได้มีโอกาสได้ดูแล
ค่ะก็น่าจะเป็นคณะที่ว่าใช้โลจิสติกมากที่สุดเลยในการประชุม APEC ครั้งนี้ก็ได้ก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
เรียกว่าอย่างนั้นเลยครับก็ใช่ครับผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า800ท่านนะครับซึ่งประกอบไปด้วยทั้งราชวงศ์นะครับคณะรัฐมนตรีคณะทำงานอารักขานะครับนักธุรกิจผู้ติดตามแล้วก็ยังไม่รวมไปถึงทีมงานทีมผู้ประสานงานอีกมากมาย
800 ท่านใช่ไหมคะ อือหือ โอ้โห800ท่านก็ประกอบด้วยราชวงศ์เจ้าหน้าที่ระดับสูงนะรัฐมนตรีอะไรต่างๆนะ
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยนะคะอู้มากมายขนาดนั้นเลยนะ800คนนี่ถึงขั้นต้องปิดโรงแรมเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับก็โรงแรมที่ประทับเนี่ยก็จะมีอยู่จะเป็นย่านใจกลางเมืองอะนะครับทั้งหมดเนี่ยท่านเลือก7โรงแรมด้วยกันซึ่งจะกระจัดกระจายกันออกไปซึ่งก็จะอยู่บริเวณเดียวกันครับก็จะมีการแบ่งนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นราชวงศ์จะประทับอยู่ที่นี่ถ้าเป็นทีมงานทีมอารักขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนดังนั้นเราเองเนี่ยเป็นผู้ให้บริการด้านรถแล้วก็โลจิสติกเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องประสานงานกับทั้ง7โรงแรมนะครับรวมไปถึงการส่งทีม
อืม
butler ทีม concierge ที่คอยประสานงานตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยไปประจำอยู่ยังสถานที่แล้วก็โรงแรมต่างๆที่ได้รับมอบหมาย
อืมแต่ว่ากองบัญชาการใหญ่ ที่เป็นที่เรียกว่าอาจจะเป็นที่จะเรียกว่าอะไรคะกองบัญชาการในการทำโลจิสติกส์ครั้งนี้ก็คือที่โรงแรมมณเฑียรใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับเราก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีครับเราตั้ง
อืม
Command Center ชั่วคราวเพราะว่า
อืมอืม
ภารกิจของเราเนี่ยมากถึงเกือบ2อาทิตย์นะครับ15วันทั้งก่อนที่จะมาถึงแล้วก็หลังจากที่กลับไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการประสานงานส่งของกลับขนของกลับอีกมากมายดังนั้นเราเลยได้แหล่งบัญชาการใจกลางเมืองนะครับก็คือเป็นที่โรงแรมมณเฑียรนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ทั้งที่จอดรถนะครับที่เตรียมคนของเราสถานที่ทำอบรม training นะครับรวมไปถึง
อืม
กินอยู่หลับนอนนะครับเพราะว่าทีมงานทั้งหมดของเราเนี่ยเรียกว่าประมาณ250ท่านเนี่ย
อืม
ก็พักอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงที่นี่นะครับตลอด 2 สัปดาห์
หมายถึงว่าพักที่โรงแรมมณเฑียรเลยเหรอคะ
จะมีโรงแรมด้านข้างซึ่งเรียกว่าเป็น Resident ของมณเฑียรครับชื่อว่า
อ๋อ
56 Resident นะครับก็เป็นหนึ่งในเครือโรงแรมมณเฑียรก็ได้เอื้อเฟื้อสถานที่พักให้กับทางทีมงาน
อืม อืมค่ะนะคะก็เรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันมากๆเลยนะทีนี้ว่า
ครับ
พนักงานนะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเพราะว่าเป็นงานบริการใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ่า คุณเก่งมีวิธี recruit มี การคัดเลือกคนที่จะมา ช่วยงานครั้งนี้ยังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับก็แน่นอนครับว่าทีมงานมากกว่า 250 คนเนี่ยเราคงไม่ได้ใช้ทีมพนักงานประจำของเราทั้งหมดนะครับเราก็มีการแบ่งทีมนะครับออกเป็นทั้งหมดเนี่ย4ทีมด้วยกัน
อืม
นะครับทีมแรกเนี่ยก็คือเราเรียกว่าเป็นทีม
อือหือ
Concierge and Butler นะครับก็จะเป็นทีมผู้ประสานงานนะครับทั้งอยู่ใน
อือหือ
call center คอยประสานแล้วก็ออกไปประจำยังโรงแรมต่างๆทีมที่2เนี่ยก็คือทีม Driver นะครับหรือพนักงานขับรถนะครับที่จะต้องมีความสามารถในการดูแลนะครับลูกค้าระดับ VIP นะครับทีมที่3เนี่ยเราเรียกว่าเป็นทีม จัดการขบวนรถนะครับที่จะคอยจัดสรรรถทั้งหมดนะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปดูแลไปยังประจำสถานที่ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับส่วนสุดท้ายก็คือทีมเราเรียกว่าประสานงานคอย
อืม
support เพราะว่าเรามีทีมงานที่ต้องกินอยู่หลับนอนตลอด 24 ชั่วโมงดังนั้นเราจะต้องมีทีมงานที่คอยดูแลทีมทั้งหมดนะครับที่จะประจำอยู่ที่นั่นนะครับซึ่ง เงื่อนไขจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าจะต้องมีการตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งหมดเนื่องจากว่างานนี้เองก็เป็นงานที่เน้นเรื่องของการรักษาความลับและความปลอดภัยเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นเนี่ยพนักงานทุกคนนะครับถูก
อืม
require ให้ นำประวัตินะครับเพื่อไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าพนักงานทุกคนของเราไม่ได้มีคดีความใดๆนะครับส่วนที่ 2เลยนั่นก็คือจะต้องมีร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงพร้อมต่อสู้แล้วก็ทนกับความกดดันอย่างมากนะครับเพราะว่า
อืม อืม อ่ะ
เราทำงานกันเรียกว่าจะเกือบตลอด 24 ชั่วโมงครับเรียกว่าเรานอนกันวันละประมาณ 3-5 ชั่วโมงเท่านั้นเองเพราะว่า
อืม
ภารกิจเยอะมากนะครับที่จะต้องแตะมือกันทำงานถึงแม้เราจะมีชิปกะเช้ากะเย็นกะค่ำนะครับแต่ว่าชั่วโมงทำงานแต่ละคนก็ไม่เพียงพอดังนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องมีร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงมากๆนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องภาษาเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราก็คัดนะครับเรามีทั้งคนที่เคยทำงานมาแล้วหรือน้องๆนักศึกษาเนี่ยโดยเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับจากทางมหาวิทยาลัยเกลิกนะครับในส่วนของวิทยาลัยนานาชาติอิสลามนะครับที่ส่งน้องๆที่พูดภาษาอาหรับได้เนี่ยมากกว่า
อืม ค่ะ
50 คนนะครับมาช่วยงานนี้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารนะครับกับทางลูกค้าซาอุได้อย่าง ลื่นไหลนะครับแล้วก็เข้าใจในทุกๆเรื่องที่เขาต้องการครับ
อืมโอ้โหนะคะก็เรียกว่าใช้บุคลากรที่จะต้องมี skill ทางด้านภาษานะด้านการเดินทางขับรถต่างๆเรื่องการประสานงานแล้วก็จะต้องรับความกดดัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
pressure นี่นะคะอันนี้เป็น
<laughs>
สิ่งสำคัญมากเลยเพราะว่า
ครับ
ในช่วงที่มีการปฏิบัติภารกิจแบบนี้เรียกว่า ความผิดพลาดนะ เรียกว่าต้องเป็นศูนย์เลยใช่ไหมคุณเก่ง
ครับ
อืม
ก็เรียกว่าเราได้รับโจทย์มาว่า zero mistake ในการทำงานซึ่ง
อ๋อเหรอคะ
แน่นอนครับการทำงานกับราชวงศ์ระดับนี้โดยเฉพาะเจ้าชาย
อ๋อ
MBS เนี่ยเราก็
ค่ะ
รู้จากชื่อเสียงของท่านมาพอสมควรดังนั้นเนี่ย ภารกิจนี้เองเนี่ยเราก็ได้รับคำสั่งเลยว่าต้องห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับซึ่ง เรียกว่าเป็นงานที่ยากและเป็นงานที่ท้าทายดังนั้นเนี่ยพนักงานทุกคนเนี่ยก็จะต้องตั้งสตินะครับในทุกๆวันที่ออกไปทำงานในทุกๆวันที่ออกไปรับภารกิจโดยเฉพาะคนขับรถเองเนี่ยที่จะต้องดูแลนะครับทั้งราชวงศ์
อืม อืม
ทั้ง เจ้าหน้าที่ข้าราชการต่างๆนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ประสานงานหรือการ์ดองครักษ์เนี่ยที่ทุกอย่างจะต้องมีความเป๊ะตลอดเวลานะครับเวลาทุกอย่างจะต้องตรงเวลานะครับรวมไปถึงชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานนะครับมีหนึ่งวันครับที่ท่านเสด็จเนี่ย
อืม
มาถึงประเทศไทยเนี่ยเราได้รับภารกิจที่เรียกว่า 48 hours non-stop นะครับนั่นก็คือการทำงาน
โอ้ 48
48 ชั่วโมงอย่างไม่หยุดนะครับนั่นก็คือทุกคนจะต้องเตรียมทั้งกำลังกายกำลังใจเป็นอย่างมากดังนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้สภาวะความกดดันอย่างที่สุดนะครับเรียกว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เรียกว่าเป็น
ชั่วโมง ค่ะ <laughs> ค่ะ ห้ามผิดพลาดเลยอืม
ห้ามผิดพลาดแล้วก็เป็นบทเรียนและเป็นประสบการณ์ที่สำคัญของพนักงานทุกคนที่ได้รับโอกาสนี้ครับ
อืมเรียกว่าสามารถเขียนเป็น lesson learn ได้เลยนะแบบว่าเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่
ใช่ครับใช่ ครับ
ที่สุดในโลกก็ว่าได้เพราะว่าเท่าที่จำได้ว่า
ครับ
คณะที่เป็นคณะของเจ้านายชั้นสูงถึง กษัตริย์นี่นะคะแล้วนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ย800ท่านเนี่ยเพิ่งได้ยินช่วงนี้แหละนะคะที่
ครับ
ต้องมีการบริหารจัดการกันนี่นะคะเพราะฉะนั้นคือภารกิจแบบ
ครับ
zero mistake หรือว่าห้ามพลาดเลยแม้แต่ แม้แต่จิ๊ดเดียวเลยนะคะอ่ะคุณจักรพันธ์แบบ
ครับ
เอ๊ะแหมสงสัยเหลือเกินนะอยากให้เล่าอีกหน่อยว่าแบบ ทำใจยังไงต้องทำสมาธิอะไรก่อน
<laughs>
ทำตั้งสติยังไงหรือว่ามันมี
ครับ
skill อะไรที่มันเป็นความเป็นพิเศษไหมในการบริหารจัดการงานแบบนี้อะค่ะ
ครับ ครับก็เรียกว่าส่วนสำคัญเลยก็คือแม่ทัพกองทัพหน้าเราก็จริงๆแล้วก็เรียกว่ากองทัพหน้าและกองทัพหลังเนี่ยมีความสำคัญทั้งคู่นะครับแม่ทัพโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยก็ต้องคอยที่จะ
อือฮึ
support แล้วก็อยู่ตรงนั้นตลอดเวลานะครับผมอยู่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่ปิด
อือฮึ
job ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราพร้อมที่จะ backup แล้วก็พร้อมที่จะ support ทีมงานตลอดเวลาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับดังนั้นทำให้ทุกคนเนี่ยอุ่นใจแล้วก็สบายใจในการที่จะปฏิบัติงานนะครับส่วนทีมหลังบ้านของเราเองเนี่ยเราได้รับนะครับการสนับสนุนนะครับจากคุณเต้พันชนะวัฒนเสถียรนะครับเจ้าของ
อ๋อพี่เต
โครงการโปรเจกต์
ครับ
Food for Fighter นะครับก็ส่งทีมงานมากกว่า
อืม ค่ะ
20 คนครับมาช่วยเสริมกำลังทั้งในเรื่องของอาหารการกินที่พักที่อยู่ที่หลับนอนนะครับเพราะว่าแกก็บอกว่ากองทัพนะครับก็ต้องเดินด้วยท้องเราจะต้องกินอิ่มแล้วก็นอนหลับในการที่เราจะออกไปรบ ดังนั้นเนี่ยมันทำให้
อืม ร่างกายต้องแข็งแรงที่อย่างบอกนะต้องเตรียมต้องพร้อมห้ามป่วย
ทีมงานทุกคนใช่ครับ เรา ใช่ครับเราได้รับอาหารที่ดีทุกวันเลยครับทำให้
ค่ะ
ทีมงานและกองของเราเนี่ยก็เรียกว่ามีความสุขนะครับในการที่จะออกไปสู้รบนะครับถึงแม้ว่างานมันจะ
ค่ะ
challenge และมีความยากลำบากแต่ว่าแน่นอนเราได้รับกองหนุนกองกำลังที่ เรียกว่ามีการ support ตลอดเวลานะครับทำให้ทุกคนเนี่ยก็เรียกว่ามีกำลังกายและกำลังใจที่ดีครับ
อืม อืมก็เรียกได้ว่านะจะต้องมีเสบียงกรัง <laughs> ที่มีคุณภาพเลยนะในการที่จะบำรุงนะพนักงานที่จะต้องทำงานกันเรียกว่าจริงๆต้องตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะอยู่ว่าพระองค์ท่านจะเรียกใช้เมื่อไหร่ยังไงก็ต้องพร้อมตลอดเวลาแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีหลายระดับด้วยนะซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกันด้วยใน character
ใช่ครับ ใช่
ของแต่ละหมู่คณะด้วยนะคะค่ะทีนี้
ครับ ใช่ครับ
ในส่วนของพระองค์ท่านเองนะท่าน MBS ค่ะจริงๆท่านอยู่ในประเทศไทยน่าจะ3 วันหรือเปล่าคะ
เกือบ3 วันครับเรียกว่ายาวนานที่สุดเท่าที่เสด็จออกนอกประเทศนะครับ
อืม
ในช่วงใกล้ๆนี้นะครับก็ท่านก็ไปมาหลายประเทศทั้งอินโดนีเซียแล้วก็เกาหลีแล้วก็อียิปต์ในปีนี้เองนะครับส่วนมากก็จะไปเช้าเย็นกลับ24ชั่วโมงหรือไม่เกินนี้ครับ24ชั่วโมงแต่ว่า
อืม ค่ะ
ท่านให้ความสำคัญกับการเสด็จเยือนประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเรียกว่าครั้งนี้เองเนี่ยก็อยู่เกิน48ชั่วโมงนะครับ
อืมอืมก็ถือว่าอยู่นานที่สุด
ดังนั้น ก็จะเห็นว่าการเตรียมตัวเนี่ยก็เลยต้องมีมากมายมหาศาล
อืมค่ะค่ะแหมมีบางท่านอยากรู้นะว่าท่านไปไหนบ้าง <laughs> มีข่าวในช่วงเอเปกว่า
<laughs>
อย่างระดับนายกรัฐมนตรีท่านนู้นท่านนี้ไป
ครับ
เยาวราชไปตลาดอตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
<laughs> พระองค์ท่านไปไหนบ้าง <laughs> บอกได้หรือเปล่า
จริงๆแล้วตามตารางกำหนดการที่เป็น Official อะนะครับจริงๆก็จะเป็นการเข้ามาร่วมงาน APEC ซึ่งตรงนี้เองก็ข่าวต่างๆก็ได้มีการสื่อสารออกไปนะครับในส่วนของทีวีหนังสือพิมพ์ต่างๆมากมายท่านก็มาร่วมงาน
อืมอืมใช่
APEC เป็นหลักครับแล้วก็มี ดินเนอร์นะครับกับทางนายกรัฐมนตรีของเรานะครับรวมไปถึงได้ไปเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยเช่นกันนะครับก็เรียกว่าเป็นภารกิจที่
อืม
มีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ
อืมค่ะนี่ที่เป็นทางการนะที่ไม่เป็นทางการก็
ใช่ครับ
อาจจะเป็นความลับ
ใช่ครับ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็อยากจะทราบนะคะเอ๊ะว่า ท่านอาจจะไป เสด็จไปตรงไหนยังไงนะที่เราอยากรู้แต่ก็ทราบเท่านั้นว่าท่านอยู่ที่ประเทศไทยนานที่สุด
<laughs> ครับใช่ครับ
ประเทศหนึ่งเลยทีเดียวว่า
ใช่ครับ
เกือบ3 วันเลยนะคะค่ะนะคะทีนี้ก็
ครับ ครับ
ในเรื่องของการที่ การ ดูแล คณะใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ครับ
สามารถที่จะสรุปมาเป็นอาจเมื่อสักครู่ที่แบ๊กพูดถึงว่า lesson learn หรือว่าอาจจะสรุปเป็นองค์ความรู้หรือว่าเป็นสิ่งที่น่าจะ นำมาประยุกต์ใช้กันเผื่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟังอยู่คุณเก่งซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่
ครับ
เขาเรียกว่าเก่งเก่งตามชื่อจริงๆนะที่สามารถบริหารจัดการก็รู้สึกว่าได้รับคำชมด้วยเพราะว่าพระองค์ท่านก็ชมกลับมาหมายถึงว่าชมประเทศไทย
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
ก็คือทุกอย่างก็ต้องเป็นองค์ประกอบรวมกันใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ใช่เลยครับใช่เลยครับก็เรียกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ทั้งตัวของบริษัทเองนะครับรวมไปถึงวันนี้ WRS Group เนี่ยเราไม่ได้ทำหน้าที่แค่ในส่วนของบริษัทของเราแต่มันคือภาพลักษณ์ของประเทศไทยทั้งหมดนะครับหลายท่านก็ทราบว่าประเทศไทยเนี่ยเพิ่งจะมีการเชื่อมความสัมพันธ์กับทางซาอุเนี่ยหลังจากที่เราไม่ได้มีความสัมพันธ์มายาวนานเกือบ30กว่าปีนะครับนี่ก็เป็น
อืม ค่ะ
ภารกิจการเสด็จเยือนครั้งแรกนะครับในรอบ30กว่าปีรวมไปถึงการเชื่อมความสัมพันธ์ที่จะมีอีกมากมายทั้งในเรื่องของการทูตการค้าการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับนี่ก็เป็น
อืม
นิมิตหมายอันดีนะครับในการที่ ประเทศไทยนะครับจะมีโอกาสทางการค้าจากชาวซาอุอีกมากมายดังนั้นเนี่ยการเตรียมตัวนะครับในการต้อนรับหรือว่าการที่จะเตรียมค้าขายนะครับกับชาวอาหรับชาวตะวันออกกลางแล้วก็ชาวซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับโดยเฉพาะเรื่องภาษานะครับสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องจัดเตรียมนั่นก็คือทีมของเราเองเนี่ยช่วงที่เราปฏิบัติงานเนี่ยเราเตรียมล่ามไว้10คนในช่วงแรกเราก็คิดว่าโหเราเตรียมเยอะละถึงเวลาจริงเอาไม่อยู่เราจะต้องมีการ
อืม ค่ะ ไม่พออืม
เรียกนะครับล่ามมาเพิ่มทั้งหมดทั้งขบวนเราใช้ล่ามเกือบ50คน เรียกว่าจากทั่วประเทศนะครับเพราะต้องเป็นล่ามที่มีความสามารถและเคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียด้วยเพราะจะต้องเข้าใจวัฒนธรรมการอยู่การกินการใช้ชีวิตของเขาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เองนะครับก็สำหรับธุรกิจหรือบริษัทไทยนะครับในอนาคตที่เตรียมตัวที่จะเจาะตลาดซาอุดิอาระเบียก็จะต้องทำความเข้าใจนะครับทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีนะครับในการที่จะทำการค้าขายแล้วก็ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากที่สุดนะครับ
อืม อืม อืมค่ะก็อยากจะให้ต่ออีกสักนิดนึงในส่วนของ สรุปนะสรุป
ครับ
ข้อคิดค่ะในการจัดการต้อนรับครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ เรียกว่าถ้าข้อคิดสั้นๆสำหรับผมแล้วก็ทีมงานนะครับเราก็จะบอกตัวเราเองว่าไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ถ้าเราพยายามจนถึงที่สุด นะครับเรียกว่าภารกิจนี้เองเนี่ยเรารู้ล่วงหน้าแค่1อาทิตย์
อ๋อเหรอคะ
กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยแจ้งเราแค่1อาทิตย์ว่าเราจะต้องดูแลขบวนของท่าน MBS แล้วก็ไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆหลังจากนั้นเพราะว่าด้วยความที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยการดูแลหรืออารักขาความปลอดภัยรวมไปถึงข้อมูลเนี่ยมีความสำคัญมากดังนั้นเราจะไม่ทราบข้อมูลว่าใครจะเดินทางมาวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างไร ดังนั้นสติคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วเราก็จะต้องใช้
โอ้
เรียกว่ากระบวนท่าแล้วก็กลยุทธ์มากมายในการบริหารจัดการนะครับดังนั้นเนี่ยหลายครั้งเนี่ยเราก็ท้อเหมือนกันว่าแบบโอ๊ยแล้วเราจะจัดการกับงานอย่างนี้ได้ยังไงนะครับก็เลยบอกกับทุกคนว่าโอเคไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ถ้าเราพยายามจนถึงที่สุดครับ
อืม อืม อืมค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของ skill คนไทยเราด้วยหรือเปล่าเรื่องของ Service Mind หรือว่าสิ่งที่มันเป็น inner อยู่ที่เป็นสัญชาตญาณของคนไทยเราในการให้บริการตรงนี้ก็น่าจะมีส่วนด้วยไหมคุณเก่งคะ
ใช่เลยครับใช่เลยครับก็เรียกว่าไทย Hospitality ของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกยอมรับนะครับแล้วเราเองก็
อืม
เรียกว่าเตรียมเขาบอกทำแค่หนึ่งเราทำ10นะครับนี่คือสิ่งที่เราเตรียมตัวทั้งหมดตอนแรกเขาบอกเอาจัดแค่รถก็พอไม่จำเป็นต้องมีคนดูแลหรอก
เอาเหรอคะ
นะครับแต่ว่าเราเนี่ยเรา <laughs> ใช่ใช่เราก็บอกว่าโอ้โหเป็นไปไม่ได้กับขบวนภารกิจ
ไม่ได้นะไม่ได้มีคนดูแลได้ยังไง เออ
VIP ขนาดนี้ดังนั้นเราก็เลย เตรียมคนเนี่ยเป็นหลักร้อยคนซึ่งเอาจริงๆก็เรียกว่าเกือบจะไม่พอเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเรียกว่าทุกคนทำงานคูณ2กันหมดมันเลยทำให้เรามีแค่250แต่เราคูณ2เท่ากับเรามี500คน
อืม
แต่พอจบงานทุกคนก็สะบักสะบอมไปเลยทีเดียว
อืมตอนนี้ก็คงจะต้องเรียกว่าให้หยุดยาวกันหน่อยนะได้พักผ่อนนะแต่ว่าคือจริงๆแล้วทาง
<laughs> ครับ ใช่ครับ
WRS Group เนี่ยก็คือได้ ก็คือเหมือนก็ต้องได้รับคัดเลือก ไว้วางใจจากเจ้าชาย ใช่ไหมคะ จากทางท่าน MB ใช่ไหมคะ
ก็ เรียกว่าอย่างนี้ครับทาง ก่อนหน้านี้เองเนี่ยมีการเชื่อมความสัมพันธ์เนี่ยทางหอการค้าเองได้เลือกนะครับ100 CEO ของประเทศไทยเนี่ย
อ่าฮะ
ให้เดินทางไปเชื่อมความสัมพันธ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
WRS Group เป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับคัดเลือกไปใน 100 CEO ในครั้งนั้น เราก็เป็นบริษัทท่องเที่ยวที่ทำในเรื่องของ Luxury Travel นะครับบริษัทเดียวที่ได้ไปครั้งนั้นทำให้เรามีโอกาสได้เชื่อมแล้วก็ได้แนะนำตัวเองนะครับแล้วก็หลังจากที่เราแนะนำตัวเองเนี่ยก็3เดือนที่แล้วนะครับก็มีการเยือนของกลุ่มนักธุรกิจก่อนทางเราเองก็ได้มีโอกาสเป็นผู้จัดงานนะครับเราได้รับมอบหมายให้จัดกาล่าดินเนอร์นะครับที่ไอคอนสยามนะครับแล้วก็
อืมอืม
สร้างความประทับใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ทำให้กระทรวงการต่างประเทศเองรวมไปถึงหอการค้าซาอุดิอาระเบียนะครับได้มอบหมายภารกิจอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นครั้งสำคัญสำหรับการเสด็จเยือนของท่าน
ค่ะ อืม อืมอืม
MBS ในครั้งนี้ครับ
ค่ะโอ้
เรียกว่าก็เป็นผลต่อเนื่องครับจากการได้มีโอกาสไป ซาอุดิอาระเบียนะครับพร้อมกับทางท่านสนั่นอังคอุบลกุลนะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
ในส่วนของสภาหอการค้าครับผม
ประธาน ค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยนะคะ แต่ก็
ใช่เลยครับ
ทำได้สำเร็จแล้วก็ผ่านไปแล้วนะก็ถือว่าเป็น lesson learn หรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าเป็นของคนไทยเราด้วยซ้ำไปนะคะคงไม่ใช่แค่ของ
ใช่ครับ
WRS Group นะคะเพราะว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยว่าเราทำอะไรที่ผิดพลาดนะไม่ใช่อย่างที่บอกนะว่าความผิดพลาดเป็นศูนย์เกิดอาจมีความผิดพลาดอะไรขึ้นมานี่ก็อาจจะแบบ ต้องถูกตำหนิอะไรแต่ว่า
กระทบกระเทือนได้ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ชื่อเสียงประเทศไทยก็เรียกว่ารวมๆเนี่ยโอ้โห กำลัง เบ่งบานไปทั่วโลกเลยได้รับคำชมการจัดงานครั้งนี้นะคะอ้าวแหมเวลาหมดไปอย่างรวดเร็วเลยเป็น1
ใช่ครับ ครับ
นาทีแล้วขอบคุณนะคะที่มาเล่าเรื่องที่เรียกว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยคุณเก่งคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะไว้มีโอกาสหน้า
ขอบคุณมากเลยครับ
ประเด็นคุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ได้เลยครับยินดีมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ